ครับ สวัสดีครับ ผมสายชนอีสานและทุ่งใต้ครับ วันนี้เราอยู่ที่อ่าเขาหลักครับผม อ่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของอ่าจังหวัดพังงาครับผม วันนี้
นั่นแหละอ้วนตายนะ
ครับพอดีเรามาธุระครับผมก็เลยมา มาแวะครับผม มาแวะเที่ยวกัน นิดหน่อยครับ ทีมงานบอกว่า โอ้ยทีมงานเราอ้วนหรือเปล่านะ ทีมงานครับทีมงาน ครับวันนี้ก็จะมาเที่ยวเที่ยวกันครับผม อ่าบรรยากาศอ่าริมทะเลฝั่งอันดามันครับผม อ่า บางเนียงครับผม วันนี้ คลื่นวันนี้คลื่นคลื่นแรงครับผมคลื่นเยอะครับผม คลื่นเยอะวันนี้ แต่ว่าบรรยากาศสวยครับบรรยากาศสวยงาม ผมชอบครับผม ก็ วันนี้ก็ วิวสวยๆครับผมสวยๆ ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ